อะไรเป็นชุด
สามสี่คน
พอซ่อนมันเลยซ่อนมันบลมคนเลยซับแกะเลย
ป้าพี่น้องเนาะเปิดภาพมา ลมสำใดเฮาก็บ่ได้ยอมพี่น้องเอ้ยสีตับหมูล้วนๆเนาะบ่แม่นตับไก่พี่น้องเอ้ย
สีตับหมู
โห สร้างวัน ทาสีสีมาใหม่ งามแท้นี่เนาะเพิ่นติดอิหยังอันนี้ฮะ
ติดกันเปื้อน
เตติดกันเปื้อนไว้โอ้สีตับหมูพี่น้องเอ้ยผู้จนผมฟูพี่น้องเอ้ยปานทอง
มันดบนายผม
เออน้องสาว
สบายดี
โดยเมื่อระบ่ผู้มาหาผัวฮะ <laughs> มาหาผัวสาง <laughs> สาวปทุมมาหั่นน่ะเนาะสาวน้อย
ทาง
สาวน้อย
มา
สาวศรีปทุมมา โดยโอ้พันทอง
โอ้ยสบายด
โดยเอาอยู่พี่แหละทั้งน้องเคยกับน้องสาวหันแป้งตูบพี่น้องเอ้ยทางบ่าวพะมีอันกับดองแรมเนาะเว้ากันพี่น้องเอ้ยช่วงบรรยากาศค่ำๆมื้อเช้านี่ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยอุ๊ยอ้าโธ่สบายดีเด้อ
ี
สบายดี
อ่า
พุดโตพี่น้องเอ้ยทางนี้มักใหญ่ได้ทางลุม
เจอสิ่งปริศนา
ว้าโต
<laughs> ป้า
เก่ง
คันเฮา
หรือว่ามันยังเป็นอยู่มันก็คืนได้โต
คันเฮาสิเฮ็ดเรือนนี่บ่ได้พี่น้องเรือนกวมตอเนาะมันคลำ
ปิดโป่งออกมาข้างนอก
ได้ขุดเพราะว่าเว้ากันแล้วกับเอื้อแหลมพี่น้องเอ้ย
มาขุดโตพี่น้องซอยกันกับบ่าวพามีมื้อนี้ทางน้องสาวกับน้องชายเป็นเฮ็ดตูบแบ่งกันใคร
โดย อ่า ลาตีเฮ็ดตูบทางพุ่นพี่น้องเอ้ยอันบ่มีบ่อนนอนเพราะว่าเพิ่นค้างตูบบ่พอมีกับเอื้อแหลมก็เลยว่ามา กลตอลมแหน่พี่น้องเอ้ยอาจสิบ่ได้ยินคักปานใดเด้อเนาะ
ตั้งเสาหัวไม่เท่าค่ำก็บ่ได้พี่น้องมื้อนี้มันลมแฮง
โดย
เอาดินบล็อกกันนั้นไว้ก็ยันมันบ่อยู่ก็เลยว่าพากันเฮ็ดเวียกอื่นก่อนลมแฮงแต่
ป้าตอใหญ่อีหลีใส่เอื้อแหลม
โอ้ยทางข้างนี่
แม่นตอไม้ขะยูงบ่ <laughs>
เนี่ยออกมานอก
ตอใหญ่อีหลีเนาะใครแต่ว่าดินมันอ่อนแน่เนาะ
เฮ็ดกึกๆเลย
หรือว่าเราขุดปานใดปานหนึ่งแล้วเราจูดบ่
จูดเอาคือของเจ้าได้จูดจูดแล้วก็ขุดลงจูดแล้วก็ขุดลง
ดินนี่นะถ้าว่าคือถ้าว่ามัน อ่าจั่งใดคันฝนเซาตกนี่ แข็งเดะเนาะ
แม่นเลยมีใครเนี้มันยังอ่อนอยู่ฝนตกวานซืนนี่ก็ตก
เอาบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยหาขากล้องก่อนพี่ที่ดินใหม่ของแม่บ่าวพามีเนาะ
ถอดเปลือกแล้วมื้อเช้านี้นุ่งสามโตแขนยาวนะ
ป้าโพดบ่แม่นตอไม้ขะยูงบ่นี่ฮะ
จักโตมาอหย่างเนาะคือว่าแก่นแท้
ลมแรงพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขึ้นก่อนจักหน่อย
บ้า เฮาเฮ็ดอะไรนี่ฮะเฮ็ดกว้างๆเนาะ
กว้างเผื่อเฮาจูดเด้ ขุดแล้วก็ซ้อนขึ้น
เพิ่นว่าคลำเด้พี่น้องเนาะอันปลูกเฮือนกวมต่อเนาะ
แม่นเลย
ต้องก้นออกก่อนเพราะว่า
คนออกทางนี้
ก็พอมีเห็นละ
ทางเถื่อทางหลังเฮือนครัวเพิ่นเนาะทางนี้แม่นบ่
เออทางหลัง มันสิประมาณแถวเฮือนครัวนี่แหละนี่นะ ตุคำบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมันนะ ว่าสองดองเนาะ
มันลมโพดเนาะผู้มากะยาผู้เฒ่าแฮงหนาว
สองดองลุยมานี่
ป๊าด
หลายท่านถามหาผู้วงเนาะพี่น้อง
ได้เสียม ไปเอาเสียมค่อยก่อนนั้นนะ
ผู้วงกับอันอันนั้นกับผัวเพิ่น เฮ็ดทางใน สู่เฮากับทางนอก
โอ้ยหยอกอย่างกันเนาะหัวคักแท้นี่
มาอยู่น้ำเจ้าเด้อดองเด้อ
เห็นบ่
<laughs> อย่าไปห้องน้ำเด้
หัวซีกเชียวไอ้ทางนั้นก็ได้
ขายแต่ดินอ่อนเนาะ
ดินอ่อน
ปลูกผักเด้พี่น้องเอ้ย
ขุดลงแล้วก็ซ่อนขึ้น ขุดกว้างๆแบบนี้แหละ
ป้าไว้นี่ก็ได้ดอก สีดังตะตับตะตับตะตับนี่ไม้มันตีกับเสือ ล่มมาลี
มันขุดขุดแคบหลาย
กันนะ
บ่ได้เจาะลง เลิกลงพันยังสิแคบเขา
ว่าสิพังเสาหัวพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันเฮ็ดบ่ได้มันล่ม ยันบ่อยู่เนาะ
แม่น
กับน้องเคยก็สิแปลงตูบแน่พี่น้อง ไปซื้อผ้ากระจาดมาใส่
เอาดินบล็อกเต็งก็บ่อยู่ลมแห้งโพด จังหน่อยเสาเอียงนะ <laughs> เสาพัดสีบน เอียง ซ้อนซ้อนขึ้นก็ แล้วก็จูดคือของเจ้าหั่น บักเลิกๆของว่าหามีกับโตเพิ่นกะ มันคือดินเพิ่นน่ะ จูดลงจูดลง <laughs> จูดลงขุดน้ำลงอีกนี้ยังเลิก เอาจนวิทย์ปัญหาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พุ่นแหละ คันบ่ขุดพลังเทื่อพัดโป่งคืนได้
เออแนวมันเลยเป็นนี่เฮาเวลาเฮาเทเฮาสิปลูกเรือนมันก็บ่งามความหมายนะ
บางโตนะ
มันมันกวมมันกวมต่อบ่ได้เนาะ
รวมโตกับเฮือนบ่แน่นกะลำพร้อม
มันบ่แน่น
แล้วก็ เฮ็ดให้เฮือนเฮา แตกเฮาสุดนะ มีโต
ว่าสิบ่มาเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสร้างเรือนบ่พอมีก็บ่ได้มามื้อนี้ค่ะ มันล่มเนาะ
ไปกะย่านนะพี่น้องบ่กล้าฮ้อนออกแต่เฮือนมื้อเช้านี่
มาแปดโมงเฮาก็ได้เช้านี่ เจ้าเด้
คือกันหั่นแหละมาแล้วก็มาแวะในนี้
เบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาคลิปหยังลงกันเนาะแหลมเนาะ
แม่นเลย
ตัวนี้ก็วิวน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสียมนี่ก็
เข้าบ่
มันอยากรุดแต่เห็ดด้ามมันสั่นบนนี้ ตัวอื่นพัด
พี่พี่น้องเบิ่งนี่ ต่อบักใหญ่หนึ่ง ไม่ให้อยู่น้ำเจ้าเด้อ <laughs> ทำสิลมพี่น้องเอ้ย กลางคืนแห่งลมแห้ง บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่
<laughs> โอ้ยอย่างมาเอาเสียมนี่แหละ
พี่
เอาแต่คืนเมียเด้อท้ายไว้
อะไรก็
<laughs> เอาใส่วันทอง ต้อง คือสีเหลือกแห้งคือสีเหลือกคัก
ขุดสางซะนี่นะ เพิ่นบ่เป็นห้องน้ำเพิ่นเด้อบ่อยู่นี่
ห้องน้ำทางนี้บ่
จักแหละว่าไปนี่แหละ
ข้างนั้น ห้องน้ำผสิตานทางตัวนี้แหละ บ่จอดรถเข้ามานี่แหละ เป็นเฮือนครัวบ่
นี่
โอ้โธ่
ต่อบักใหญ่
ตัวน้อยก็มีอีก ลูกมันบ่นี่
สองดองได้พี่น้องเอ้ยคือพี่น้องนี่เด้ เว้ากันอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่เนาะ
แม่นเลย <laughs> คุณกวางโตนี่ โอ้ คุณ ไปทางใดก็บ่ได้
มาเฮาสิตักผู้จะไปผู้
ไปทางใดก็คาโต โอ้ลมก็ได้ ไอ้เปลี่ยนบ่แปลงสังกะสีมือแรงน่ะบ่ได้นอนเลย <laughs> ลมแต่เด้
ลมแห้งสร้างเอ้ยหนาวได้หมดแรง ย้ายเด้อคันสิย้ายกะ บ่เป็นหยังดอกบ่แม่นเจ้าของเฮือน เนาะ คนอื่นหัน
นั่นแหละ แล้วก็ยูทูบแล้วมีนักข่างอยู่
คนอื่นน่ะนอนได้
แต่ว่าเราต้องแปลงสังกะสีขึ้นมา
บ่เฮาเฮ็ดต้องเฮ็ดเวิ้งกว้างเนาะ คุมใหญ่ๆเพราะว่า
นี่
จูดนะ ป้าเหือออกเออแหลมเอ้ย
โอ้ยข่อยก็ยังแก้ออกเสือเข็นยาวตัวอื่นนะ มื้อเช้านี้จะได้ผ้าแพร่ห่อไว้เบิดหนาว <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบนี่นี่ สิซ้ำอยู่กระถางหนึ่งเนาะ
เพื่อฮอดลุ่มเนาะ
ซ้ำกระถางซ้ำคู่แล้วกกนี่ก็ได้ เจาะน้ำง่ามันนี่แหละ คันขี้ดินโอบมันก็จูดบ่ไหม ต้องเสียมเจาะ
โอ้ลมพัดสังกะสีต่ำต่ำ
สองเท่าทั้งนั้นเห็ดอันตูบผู้ทั้งนั้นผู้ ตูบไปนอนมือแรง ถามที่เพิ่นว่าย่อได้อยู่ก็เลยว่าพากันแบ่งกันไปเห็ดแนวใหม่
โดย
ย่อพากระจากขึ้นใส่สองคนได้อยู่นะ ย่อแล้วก็ไม้ค้ำขึ้น โต๊ะกัน อ้าวโถ่ ยาวเติบ
ต่อใหม่หยังวะ
ต้องได้เจาะให้มันสอดเด้ เจาะสอดเอาผ้าพันให้มันสอดได้บัดนี้ ได้สอดเลยนี่ สอดเลยเด้ มันเป็นเองน้อยมัน
มามาพี่เจ้าค่ะ
ซับนี่ ซับมันขาดนี่ ตัวมันดิ่งลงลุ่มนี่แหละ เนี่ย เยอะ
ว้าลมโอก ยินอยู่บ่เนาะ
อือฮึ ลมจะได้พี่น้องเลย
ว้า ดินนี่งามเนาะปลูกกะ
อ่อนคักได้ถึงน้ำนี่ก็ ปลูกมันก็งาม
แก่นคือหยังนี่เบิ่งนี่ เนาะ
หากบ่มีหุ้มปวกลายแท้นี่นะ แต่ขุดมานี่บ่สู่เห็นปวกเลย
คันจูดมันสิไหม้บ่เพราะว่ามันมันดินเปียก
เห็ดเฮือนเห็ดซานกับมันก็เน่นมุ้ยปวก ไม่ไม้ มาจุดถ่านนี่ก็ยังใหม่ เอาพื้นสุ่มหลายๆมันก็เผาใหม่ไปน้ำแห้งไปน้ำมันก็ใหม่
โดย
มันก็ เราต้องได้ซับขี้ดินออก ซับคอยซับออก น้ำร่องน้ำโกนมันนะ ให้มันเป็นแต่เห็นแต่ไม้ก็ได้ นี่แบบนี้คือกันนี่ <laughs> ขยุงเลย ป้า เขามี
ฮะแม่นว่าแม่ขยุงบ่
มันคือเป็นสีคักแท้
แม่นบ่พี่น้อง
สีแดงๆ เป็นลาย
ไม่ดูลายบ่จัก
ปกหยังวะ โมเมนดอก มันหนักเนื้อไหมมันเกณฑ์ เจาะเข่านะนี่ บัดจูดนี่ จังใหม่ ให้มันสอดกัน ทางหลุมนี่
โอ้เป็นโกนเป็นผงเนาะ
ส่งส่งสองสั้นได้บ่แม่นส่งเตงเลยพี่น้อง <laughs> ขามันขาด ส่งอันนั้นนะ ส่งอาคอยละปะไว้คอยเอามานุ่ง นุ่งเห็ดวิยะ
เจ้าก็นุ่งเข้าให้คือกันบ่
กันนุ่งเขาให้เสื้อนี่ก็ลูกอาคอยเอาให้ นุ่งไปแล้วไม่ได้เลือกเลยคนนะ มันพอดีแล้วนุ่งเบิด นุ่งไปหันไปนี่ เพ็ดเวียกก็สบาย นุ่งเอาขามันได้นุ่งสองตัว
หกปลาหมึกอันนี้พี่น้อง
อ้าวโถ อ่ะ อ่ะ ทำไปเรื่อยๆ
มันยังเป็นอยู่เนาะแรม
ตัวโตมันนี่ลังเถื่อเพิ่นบ่เห็น แต่ของดินจัดสรรเพิ่นบ่เห็นลังเถื่อ
แม่นแหละ
มันลอดหูลอดตาเพิ่นมันก็ยัง เพิ่นก็บ่ได้จกออก อื้อหือ โอ้
นี่ตอบใหญ่
ตัวใด
เบิ่งเขาสิตักขึ้นเอแรม
ตัวใดพันบ่ได้ก็
สำนวดปลาหมึก
จุด
แล้วพี่น้องเอ้ยเฮา เฮาไปไกลบ่ได้เนาะ ถ่ายปอกๆแปลกๆเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นอะไร ไปบ่ได้
ใครแต่ว่าลูกเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ สถานการณ์
หนาวมันลมเลยบ่เอามา
หนาวตนอยู่ที่แรกเพิ่นก็เอามาพี่น้องซั่นเอามาส่งเนาะ
นี่นะ
บ่ได้ เล็กน้อย
มาหอบทำอิฐนะมาน้ำแล้วเมื่อ
อีตนมันเล็กน้อย
ลมแห้งโพด ผัดพ่อเพิ่นผัดเบกเรียกกลางคืน
โอ้
มากับพักผ่อน ไอ้สดแจ้งเด้บ่นอนบ่ได้
โดยแม่นแหละ
เผื่อไปบ่ทิศเฮาบ่นอนก็ บ่ได้เลยห่างกายเฮา ไปนอนพักผ่อน อย่างบ่ได้ก็คาบเช้านึงก็ยังไค
แม่น
พันเลยว่าตัวนี้ ขับแท้
ป้าโธ่คิดเห็นสมัยเฮากับลาตีทางบนตูบเอ่ออยู่เฮือนปัจจุบันนี้อ่าต่อไม่แตะนะฮะ
บ่อยู่เดี๋ยวนี้นะบ่
หันโตบนดินใหม่น่ะก็มีเด้อแหลมเอ้ย
เทิง เทิงก่อสั่งไพ่บ่ตะกี้นะ
โอ้ยก่อนน้องสะใภ้บักหลายๆนึง
เนี่ยสวนเขาเนาะ
สวนเขาเขาแบ่งขายเด้ค่ะ ก้นอะไรกับน้องสาว
อือฮึ ตัวได้นี่ ขุด
ป้าโตใหญ่ดิพี่น้องเอ้ยดึกดักลงหลุมพี่ โตพี่สั่งเนาะเออเลน
ฮ่าตัว เสียมเชือด เสียมอันนั้นขึ้น มันต้องอ้อมอ้อมแบบนี้มันเลิก เอาไว้แต่ตัวใหญ่มันจูดแบบนี้ ตัวน้อยก็ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเห็นแล้วก็ตัด มันจังขุดอ้อมไปเวียนไปเลย ตัดแล้วก็ขุดโตแบบนี้แหละ ขุดอ้อมไปเลย ฟานขึ้น โอ้ตัวเลิกขนาด เขาเรียกเขาไปเรียนเปื่อนเลย
ฮะ
ว่าเขาเรียกเขาไปเรียนเปื่อนเลยลง แล้วก็นั่งเลย ก็ตบเอาสักเอา
เวียพยานเปื้อนเนาะ
เปื้อนเปื้อนมันบ่เต็มที่นะ บ่คัก คาอีกแล้วค่ะ
ได้บ่
แล้วมันอย่างมันนี่ พูดเวียนไปเห็นแล้วก็
พาดไม่น้ำเจ้า
โอ้ดู
ใช่
อ้อมไปบัดนี้ซ่อนขึ้น ยังเหลือแต่โตใหญ่มันแล้วก็จูดเลยบัดนี้ นี่ นี่ โอ้สิชุดเลยได้นี่
ส่วนมาอะ
ยังแต่ติ่งน้อยมัน
ไอเสียมเนี่ย
ยังแต่ติ่งน้อยมัน อ่ะ นี่
ส่วนมา
เอาเอา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านนี้ทางน้องแล กับน้องวันก็เลิกเวียกพอดีคำสบายดีเด้อน้องเด้อ
เปลี่ยนเลยจ้ะ
โอ้คลิปเก่ากินนี่ได้ลืม
เอา
<laughs> เลิกเวียกแล้วก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
การเป็น
เลิกอลีเนาะมื้อนี้
ไปนั่งลิบหัว เบิกเลยสิพูดไปนั่งจะสวัส
สมกุลนำสางหน่อย
สุขุดนำบ่อก่อศาลาเพิ่นว่า อย่าปล่อยลมใส่กันเด้ออยู่ในคุมมันเด้อ
อากาศสดได้เขาอยากได้เขาอยากได้อากาศตก
<laughs>
จัดผิดให้หมดละผิด <coughs> ขุดลงสิเฮาเอา ไม้มากองใส่จุดได้เลย
ไอ้เปลี่ยนได้แล้วสิหับ
จักหน่อยก่อน
เราสิเอาไว้ทิ้งไพ่
จักหน่อยก่อนขุดขุดขุดมานี่แหละจังเอาขึ้นแล้วก็อันนั้น
เพิ่นเฮงอยากจูดเพิ่นว่าเพิ่นอยากพายทิ้งไพ่
แม่นได้เรา
เตาหนาว
หนาวแล้วเราอยู่บ่อนอันนี้มัน
เราบ่มีคู่แล้วนะ
บ่มีบ่อนมุงคือ
ถ้าแบบ ดังไฟเนาะยามแลงแล้วก็นั่งอ้อมเตาไฟ
นั่งเฮ็ดหยัง
เว้าพื้น
<laughs>
เพื่อนไว้เนาะ
บ่อึด
โอ้ยบ่แม่นว่าพื้นคนเลยพี่น้องเอ้ย
เอาพื้นชีวิตบ่
พื้นเพชีวิต
เว้าพื้นชีวิต
ว่าแต่ละมื้อพ่อยังมาแน่บ่
แม่
มีหยังหนาวบ่นี่ฮะ
หนาว
หนาว
จักว่าเมื่อนี่เอานอนเลยบ่จักนี่
โอ้ยอาบได้
อาบอยู่บ่
แม่นอาบทุกมื้อ
เฮ็ดว่าขี้ร้ายซุมเฮาขี้ร้ายก็อาบน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เช้าทุกแลง หมดแล้ว
เวลาเขาอาบน้ำห่างกายมันก็หูมันสิปวดไข้
ข้อยอาบคุมื้อได้เขาบ่ได้ตัวได้
อาบแล้วมัน
มื้อเช้านี้ยังอาบ
จ้วกใส่บาทหนึ่งเลยอายขี้เขาสิฮ้อนหูดออกมาใส่รถมันก็อุ่น
บ่เชื่อเมือเบิ่งโลดอยู่เรือน
เทื่อเดียวบ่มันออกของเจ้าอ้ายขี้
เออ
ของข้อยหั้นตักใส่บาดใดออกบาดนั้นโลดใด
มีเบิ่งเด้อข้อยสิบอกเจ้าเวลาอาบน้ำนี่
มันสิออกอายขี้เลยฮ้อน
เริ่มแรกปึ๊บนี่แม่นให้ อ่า
หดตีน
ถูมือก่อนนี่
ข้อยนี่เด้อครัวไม้
คอยก็
หลักๆ
ข้อยค่ะ
หดตีนก่อนได้ขออนุญาตเด้อ
เริ่มแรกน่ะข้อยถูอันแปรงฟัน
เออคอยกับแปรงฟันก่อนนะ
อืม
คือกัน
อืม
ข้อยมีตั้งแต่ถูแข้งถูขาก่อน
หลังจากแปรง
แปรงฟันแล้วคอยก็ช่วยหน้าคอยนะ
หลังหลังจากแปรงฟันแล้วค่อยสระผม
ช่วยหน้าใช้สบู่
นะ
หลัง
โอ้
แปรงฟัน
จากจะ
แบบเดียวกันเด้อซะ
แล้ว
หลังจากสระผมแล้วนะค่อยมาถูตีน ถูตีนเรียบร้อย พัดเล็บพัดมือเรียบร้อยแล้วค่อย
จั่งอาบ
บีบน้ำครีมอาบน้ำน่ะใส่อันฟอง
ตีฟอง
แล้วข้อยก็อาบบัดนี้ หลังจากว่าคลุกกระโตแล้วค่อยมาล้างหน้าบัดนี้เข้ามา
ว่าอันนั้น ค่อยนั่นถูแขวแล้วก็ล้างหน้าเลยถู
คือกันบ่หลายเนาะ
ข้อย
แขวแล้วล้างหน้าคันสิโพดผมก่อนก็บ่ได้เฮาผู้
บ่
แต่
หญิงผมมันยาว
ข้อยผัดอันนี้ก่อนได้ถูมือก่อนแล้วจั่งถูนี่ เพราะว่า
แต่เราเป็น แต่เราเป็น
เราถูมือมันเกลี้ยงแล้วจั่งส่วยหน้าสบาย
เราเป็นผู้ชายนะเราเราสระผมคุมื้อก็ได้เป็นผู้ชายสระแล้วก็มาเป่าให้มันแห้งแล้วก็นอน
สูตรไผสูตรมันเนาะ ผู้หญิงน่ะมันน้ำแห้ง
ข้อยผัดสระคุมื้อ
บ่สระสิได้บ่เมื่อเบิ่งแหน่กว่า
เช้า เช้าเพล เอ้อเช้าแลง
เนาะ
<coughs>
ผู้หญิงน่ะบ่แห้งก็เป็นขี้รังแคนะ
อืม
ต้องเป่าให้แห้ง
ข้อยสระคุมื้อ
คันบ่มีแนวเป่าก็เช็ดวีก็แห้ง
แต่ตื่นมาข้อยต้องอาบน้ำข้อยจั่งมา
อาบน้ำตอนเช้าได้นะดีนะร่างกาย
ถึงสิหนาวส่ำใดก็อาบ
ร่างกายเฮามันนั่น
เราอาบแล้วมันก็อุ่นนะ
แข็งแรงร่างกายอบอุ่นเลือดไหลเวียนดีอาบน้ำได้และผู้อาบบ่ได้ก็ซอกเลย
ข้อยอาบได้ยามเช้า
อันนี้เลย นี่สอดกันนี่เห็นบ่นี่
ยามแลงเด้
ผู้วงเด้
สอดกันเลยนี่
<laughs> ยาม
อือ
ยามแลงบ่อาบ
มื้อยังบ่อาบ อาบแต่ยามเช้า
อาบ อาบเทิงแลงเทิงเช้า
โอ้สอดกันเลยเด้นี่เป็นปองนะจูดมันก็ไหมเลย
ข้อยมีแต่ถูมือก่อน
เอ้า
ไม้เพิ่นไหม้แบบนี้เนาะแฮ่งไหม้คักแล้วนี่
ข้อยจั่ง ข้อยจั่งส่วยหน้าเพราะว่า
ถูเบิดเล็บกะ
ถูกัน เพราะมือเรามันเปื้อนเดะ
หมุนเนาะ
แม่น
บ่ได้ถูจ้ะอ้าย
ยังบ่ได้ถามนะ
<laughs> โยเห็นแหนมเนาะ
ข้อยถู
แนม
ข้อยถู
เลย
ซื่อ
ข้อยอันนี้แล้วเบิดข้อยจั่งอาบบาดเดียว
มือก็บ่ได้ บ่ได้คันมือเฮาบ่จับเนื้อเปื้อนอันนี้
ถูคือกันใด
ตัดเล็บ
ถู
ต้องได้ตัดเล็บตลอด
ตัดคุมื้อ
เล็บนี่ตัดตลอด
หลังจาก
อืม
ว่าแต่ยาวหน่อยหนึ่งก็ตัด
จักแม่นว่ายาวไวเนาะตัดคุมื้อ
ยาวหน่อยนึงอันนี้ค่ะก็เข้าเลยได้ยาวหน่อยหนึ่งเข้าไปอยู่เลยทีดิน
อือ บ่งาม
เอ้า
คันเราบ่ได้เฮ็ดเวียกไคแหน่ มันบ่เปื้อน
เพราะว่าพอมีแห้งหมักซูมใส่เล็บเขาจ้ะ <laughs> ลงเพจยามใดบ้าตัดเล็บไปยิงกับมันก็
งามอยู่เนาะ
งามอยู่
เป็นนำกล้องบ่
เป็นน้ำกล้องแหละ
บ่
<laughs> แล้วเบิ่ง
พญานาค
พญานาค
เริ่มได้ยำหนัก
ซื้อโลชั่นไหมไปทาน่ะมึง
ไปก็คือกัน
ผัวก็ซื้อให้เมียแหน่กว่าผัวก็
อยากซื้อให้แต่บ่ยอมเอา
บ่ยอมทา
บ่ยอมซื้อ
ดีแล้วน้องเอ้ยประหยัด
บ่อยากได้
อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดเป็นคำแก้วก็อย่า
อือ
<laughs> เป็น
แก้วก็หักนะ ตุ้มผ้าห่มเลยปันที่เห็นนี่
ซื้อใช้ ซื้อแต่แนวที่มันจำเป็น
คำแก้วนะ อุ่นคือเก่า
อือ
บ่เป็นหยังนะ จงไว้หาเขียด
จึงไว้หาเขียดจังบ่ได้ไปไกล
บ่เป็นหยังคือเพิ่นเว้า คือเพิ่นเว้าเดะ
ป๊าเอื้อแหลมจะว่าลุงเลิกส่ำนี้ก็ยังมีปวกเนาะ
นี่บ่
อือ
แม่น ไปลงวันทองอันผู้วงพู้ทางเอื้อแหล่เอื้อแหลมพู้
คือเพิ่น คือเพิ่นเว้าเดะว่าหยัง
ลงจั่งใดน้อบาดนี้
อีกสองเดือน คือเขาเว้าในคลิปเดะ อีกสองเดือนก็อ้ายสิซื้อรถหวา บ่ มันก็หวิดน้ำฝน
บ่แม่นอีกสองเดือนก็บ่ได้แข่งพลแล้วพอ
ได้ขี่ สิซื้อรถใหญ่บ่ติ
บ่ อีกสอง อีกสองเดือนนี่ก็
ก็แม่นแหละอีกสองเดือนก็บ่ได้แข่งพลแล้วก็เป็นหยังสิซื้อรถใหญ่บ่บ่มันวิทวิทยามพ้น
อือ บัดตัวนี้ก็คือกันแหล้วบ่ซื้อก็ได้อีก
ไปอีก อีกสองปีไปสิ
อีกสองเดือนก็
อีกสองปีสิเอาสี่ตีนไป
ตีหยัง
ซาเล้งบ่
ตีนว่าซั้น
งัว
เออซาเล้งบ่ได้เป็นสี่ตีนเลย
<laughs> ซื้องัว
ข้อยก็อยากได้อยู่ใดซาเล้งน่ะ
ซาเล้งซา
อีกสองปี อีกสอง
ซาเล้ง
อยากได้คือกัน
ปีสิซื้อสี่ตีน
ได้ซาเล้งน่ะสบาย
แม่นสบาย
สี่ตีน
เราไปตลาด
สี่ตีนเนี่ยบ่แม่นรถใหญ่เด้พี่น้องแบะ
งัว ข่อยก็ยังอยากได้แบ้ มีหัวดีๆดินข่อยน่ะซื้อแบ้มาเลี้ยงก็ได้อยู่
อือ ตอน
พอเลี้ยงน้ำข้าวดินโตกันนั่นเอาหญ้ามาปลูกใส่เฮ้อ
ข้อยอยากได้ อยากได้ซาเล้ง
ตอนกลางเว้นก็ไปเฮ็ดเวียกแนวนี้นำ
ป๊าเป็นปลาหลึกแท้นี่
ซาเล้งมันไปสบาย มันขี่ได้หลายคนโอ้ย
ไปลงแหละ
คนสุดชีวิต คนบ้านนา
น้องเอแลนจะจักปีเอแลม
สามสิบ
สามสิบ
ป๊าคือ
ปา
คือหนุ่มกว่าข้อยแท้
เฮาเกิดสองพันสองจักปีสองพันสองนะ
สิบปีได้ขอได้
ยี่สิบสามปี ยี่
ฮะ
สิบสาม
บ่แม่นติสิมายุยับอายุกันลงแท้
ยี่สิบสามบ่ทันฮอดยี่สิบสี่ คัน
สองพัน สองพันสองวันที่สิบห้า
ยัง
เดือนสอง
ยัง
เจ้าได้สาบันทอง
วัน
ประมาณยี่สิบห้าปีพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีนะแต่ว่าหน้าเฒ่ากว่าอายุเนาะ
ปีสอง สองพันสอง
เห็นบ่
เขาว่าอายุได้เฒ่ากว่านะ
บ่แม่นเดะ
ฮะ
สองพันสองก็
เคยว่าที่บ่ได้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
เปิดคลิป
เพราะว่าปีนี้สองพันยี่สิบห้าเดะ
เย้สิเบิดเลย
สิเบิดก็พอดีสองพัน
บ่แม่นยี่สิบห้าบ่เอแลม
ก็ซะ ก็เดือนสองปีหน้านี่แม่นซาว
เบาเก่งเด้ใส่เอแลมเบาเก่งเด้
ยี่สิบสี่ปี
หือ
เบาเก่งเด้ซะ
สองปีสองพัน
สองพันจักปีสองพันน่ะ
ยี่สิบห้าปี
สองห้าปี เจ้าก็รุดล้าง
หลุดแล้วสองปี
ใช่ว่าสิบหก
ไปซะหกปีนี่ฮะแหละ
เจ้าเด้ชา
ปีหน้า
เจ้าเด้ชาภูวง
มันสิฮอดปีหน้าแล้วเด้
สิบเก้าภูวงสิบเก้าละตีสิบสิบเก้าละตีสิบเก้าปี
บ่เกิดเกิดเดียวกับเดือนเดียวกับข่อยเดือนสองเดือนกุมภา
ข้อยเดือนสาม
ข้อยก็กุมภา
เดือนกุมภาเราก็ฮอด จะต่อปี
จังไหนก็วันเกิดบ่าวพอมีพี่น้อง
เดือนสองเนาะเกิดพร้อม
วันที่สิบห้าเดือนสอง
เดือนเดียวกันกับข่อย
สิได้ของขวัญหยังเด้เนาะ
เค้กน่ะอยากได้แบบมันมีอันเงินอยู่ข้างในนะ
เจ้าสิเซอร์ไพรส์วันเกิดข่อยบ่
มา
จะพันบ่
เซอร์ไพรส์
<laughs> เจ้าสิเซอร์ไพรส์วันเกิดข่อยบ่ข่อยบอกเลย
อ้าวคือคือคืออยากได้เนาะ
เซอร์ไพรส์
เก็บแล้วปีโป้นมข้าว
วันที่สิบห้าเดือนสอง
โอ้ยอะไรอย่างนี้เนาะเฮาฝันแหน่ก็บ่ได้
ยังไกลก็ด้วยจะลืมเลย
อะยังบ่ได้ฮอดบ่ซะ
ยัง
โอ้ยังเท่าไดเดือน
ยังอีกสามเดือนสี่เดือน
แกงหน่อไม้บ่วันเกิดข่อยมันแกงหน่อไม้ดองบ่
แกงหน่อไม้ดองใส่กะปูแดง
แดงไม่ดอง
สิบห้ากุมภาพันธ์ก็ฮอดอายุสาวเท่าใด ถ้าสี่บ่ค่อยว่ายี่สิบห้าได้อายุข้อยน่ะบ่แม่นบ่ซะ
ค่อยนะ
ข้อยสองข้อยสองพัน
สิบสอง
ข้อยสองพันสี่
สิบสองกุมภาปีหน้านี่สองพันสิบหกนี่ก็
ติดติดหลังนี่นั่นแหละเนาะ
จักสิบ่ติดได้นอนลง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหาอันนี้มาใส่มื้อแลงเป็นหน้าที่ของลุงเปลี่ยนเด้อลุงเปลี่ยนเด้อ
จักสิเอาไผมาเผากับไผนำก็มาเด้อ
จะสิเอาไผมาเผาตะไคร้ก็เอามาโลด <laughs>
เรียกมามานั่งอยู่สองคนนี่
ชุมเฮาหันสิได้เมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลุงเปลี่ยนแล้วสิจูดมื้อแลง
วันทองแล้วสิจูดไปให้เรานี่ กับไพ่มาโลดนะนี่
แม่นบ่ หาไม้มาทิ่มใช่ซะ
เผื่อมันติดเด้
พอดีอันพอดีอันติดเผื่อเรามาพิงเด้
โดย
ตื่นเช้าของเราพีงนะ
เอ้า
บื้นพอดีได้ถมลุงเปลี่ยนเอ้ยมื้อแลงนี่หันหา
คุมไพ่เด้อ
คนมาเพียงไฟน้ำเด้อ
โหลม
ไปพี่น้องเอ้ยค่ำเลยเนาะเมื่อก่อนบ่าวพามีก็ได้ผู้เด้อกล้องทั้งผู้แหลม ไปคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะลืมบ่ได้กะทางแม่บิ่งกับพ่อเพชรเนาะทำความสะอาดให้ก็ทำความสะอาดให้พ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อกับแม่เอ้ยที่ว่าไว้วางใจพวกลูกเนาะให้เบิ่งแยงให้เนาะ โดยไปพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อแลงเป็นหน้าที่ของลุงเปลี่ยนเนาะ โดยมื้ออื่นคือสิได้ถมพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้พี่น้องไปแล้วสบายดี
เด้อพี่น้องเด้อ